มันห้านาทีเนี่ยโลละสิบห้าบาทครับ
อ๋อ อุ้ย
อย่าให้หัวมันขาดนะครับ ต้องสับสปริงเกอร์ตัวเองแน่เลย
อ้าว
นั่น
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
อ้าว
อุ้
โอ้ย
ยโอ้
โอ้โหเต็มข้างล่างเลยอ่ะนี่ยังไม่ขึ้นหมด
ยไม่ขึ้นน่ะ ขาวจนโพลเลย วันนี้มีงานใหญ่นะคะไหนๆก็อยู่กันรวมกันเยอะแล้ว เราจะทำงานช้างกันค่ะ <laughs> เพราะว่าคุณกำภูเขาปลูกมันเอาไว้เนี่ยนะคะให้ดูนะคะ สองข้างทางของถนนที่เข้าไร่เนี่ยมีแต่มันทั้งนั้นเลย เป็นมันห้านาทีแล้วตอนนี้แก่แล้วด้วย
ไปคุณทั้งส่วนต้องเอารถไอ้นี้มาละมั้งหกล้อ
หกล้อเลย
หกล้อเลยเหรอโอ้โห
มันมันจะได้เยอะขนาดนั้นเหรอพี่ลิน
พี่ชำเลียน
เอามันเอาเอาเอามี
เฮ้ยแต่ พูด
จริง
ส่วนนะครับ
ก็พูดนะ
เหรอ
ถ้าขุดทั้งสวงนี่ผมว่าน่าจะเป็นร้อยๆเป็นตันนะ
ทั้งหมดมันนะ เป็นน้ำตาลนะ
น่าจะเป็นตันนะ
ถึงไหม
จริงเหรอพี่
ก็ก็ดูที่ต้นละสิบโล
อ้าว โน่นนะ
ต้นละสิบโลโอ้โห
เป็นไงงานงานเราใหญ่ไหมงานเราใหญ่ไหม
เฮ้ย
นี่เราสั่งแรงงานพม่ามาเลยนะ
<laughs> เฮ้ยเท่อะเท่มากเลยอะโอ้ลูกเขยตาแหวงนี่เป็นไงคะได้เรื่องทุกคนเลยนะคะ
โอ้ย
แล้วตรงนี้ไม่มา
อะไร
ดู
อุ้ยทำไมไม่เก็บอ่ะ
ดกมากมาย
มาซ่อนตัวอุ้ยพี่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 อุ้ย
โอ้เผ็ดเดี๋ยวเก็บไปกินกับแหนมเก็บไปกินกับแหนม
อ่าได้ได้
เคยเห็นต้นมันสูงขนาดนี้ไหมไอ้ไอ้ท่อนมันเนี่ยที่เราตัดออกมานี่เดี๋ยวเราเสียบต่อนะ
ไปปลูก เรียบตอน
อืม
ไหนๆก็ไหนๆแล้วเฮ้ย ผมไปดูราคาในตลาดแล้วนะพี่ลาน
ราคาอะไร
มันเนี่ย
เท่าไหร่โลเท่าไหร่
โลละสิบห้าบาทจริง
มันไม่ใช่มันสำปะหลังใช่ไหม
มันไม่ใช่มันสำปะหลัง มันมันห้านาทีเนี่ยโลละสิบห้าบาทดูที่ถ้าเราได้ตันหนึ่งอ่ะเท่าไหร่
อ๋อ อ๋อ อุ้ย ตันหนึ่งก็พันโล
เออ อ่า
ก็หมื่นห้านะ
ว่าไปแล้วเอาไปเผาให้ยายทองนาคเลยเอาแบบว่า อย่าให้หัวมันขาดนะครับ
หัวตัวเล็กขาดไม่เป็นไร
เพราะว่า
หัวตะเล็กขาดไปเฮ้ยไม่ได้
เรา เราแบบนำเข้ามาจากเมืองกาญทั้งนั้นเลยนะครับคนขุดเพราะว่าเขาบอกว่าที่นั่นเนี่ยเชี่ยวชาญเรื่องอ้อยกับมันสำปะหลัง
ใช่ค่ะ อืม ทีนั้นโอ้โหแข็งแรงแข็งแรงลบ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 อ่าระวังมันจะโดนอะไรนะสายอะไรนะ
สปริงเกอร์
สปริงเกอร์นะคะ
ต้องสับสปริงเกอร์ตัวเองแน่เลย
นะ
อ้าว
นั่น ขาดคำเลย
นี่ก็บอกไว้ก็
สปริงเกอร์ขาดน้ำรั่วเลย
พวกพอจิเลยโดนเลยนี่นี่มานู้นไปนู้นื
อ ม
ไปเอาดึงไปก่อนนะ
โอ้ยเขี่ยนิดเดียวเอง
เรียบร้อยทำยังไงล่ะคันนี้
สะกิดนิดเดียวก็ไปแล้วนะ โอ้มันมาอย่างนี้
เออมันไม่ได้ มันไม่ได้ขาดง่ายหรอกแต่บังเอิญว่าอันนั้นไปสับมันเลยสิ
อืม
เวลาเขาพูดถึงการไปไอ้นั่นมันเนี่ยเขาเรียกไปถอนมันนะ
ขุดมันอ่ะ เขาไม่เรียกขุดได้ไหม
เออเขาไปถอนมัน
คุณกระพูดูดูช่างสำราน
จะทำยังไงฮะทำอะไรครับ
งัด
โอ้ได้เหรอช่างสำราญ
เอางี้เลยเหรอพี่
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
ฮะ
นั่น
อันนี้เป็นเทคนิคเหรอ
ลีลาเขา
แต่ของเรานี้จะได้เปล่าเนี่ยพอดินเรามันจะหมัก
ดินแน่น
ดินแน่นนะ
ดินมันแน่นเนี่ย
มันไม่สวย
เดี๋ยวเราจะสู้แรงพี่สำราญไม่ได้ล็อกแน่นแค่ไหนอะ
อุ้ย เฮ้ยช่างเล็กเอาอีกแล้ว
ไปแล้วนึง
โอ้ย
อันนี้
อุ้ย
อันนี้
ไปมันไปไปไปพ่อม
ลงน้ำเหรอ
โอ
นุ้ยเนี่ย
ไม่ใช่อัน้นี้มันอยู่ผิวดินไม่เป็นไรเดี๋ยวมันมี
ย
นี่
เอ้ยไส้เดือน
ลูกใหญ่
เฮ้ยแต่เดือน
เดี๋ยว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 อย่าให้ตายอย่าให้ตาย
นี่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 
อุ้ยเรามีไส้เดือนโอ้โหนี่ไส้เดือนของดีของดี
อันนี้ตกใจตื่นเต้นยิ่งกว่าเห็นหัวมันอีกนะคะ
โอ้โหตื่นเต้นพี่เพราะว่านี่คือดินดี เนี่ยเนี่ยเนี่ยฮะมีที่ไหนล่ะครับท่านผู้ชม
โอ้ยไส้เดือน
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอาละค่ะ มาดูเทคนิค
มันต้อง มัน
กี่คนน่ะ
ของช่างสำราญ
อ่าขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้น
โอ้เขา
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันต้องรอบรอบก่อนมันต้องรอบรอบก่อน
ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน นับน้องนับไปหนึ่งสองสาม หนึ่งโอ้ย
เอ้ยระวังโดนกระเด็นโดนตาระวังอย่ามองอย่ามอง
ระวังหลุด
ผมว่ามันไม่ขึ้นว่ะมันมันเป็นดินเหนียวอะเนาะ
ถ้าถ้าอย่างต้องเอาเอาหมายนอนนั่น
ต้องต้องแซะรอบรอบนี้ก่อนพี่ลาน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ขึ้น
ธรรมดาต้องให้ให้ตรงตรงนี้เลยครับเนี่ย
โอ้
มันถึงจะมีน้ำหนัก
อ๋อต้องมัดที่เง่าเลย
เรื่องใหญ่มาก
เดี๋ยวแทงอย่างเงี้ย
พี่เล็กบอกว่าเหมือนกับขุดหาสมบัติเลยอ่ะต้องค่อยๆปัดเลยนะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเยอะจริงๆนะ
ไหน
ใช่เดือนเยอะ
ไส้เดือนเราเยอะจริงนะ
ใช่มัน
อ๋อโอ้ย
เนี่ยมาอีกแล้วโอ้โห
เราก็นึกว่ามันเยอะ
เฮ้ย เราเอาต้นใหม่เธอให้ไส้เดือนอยู่เถอะว่ะต้นเนี้ย
นี่ เดี๋ยวมันก็ไม่ตายหรอก
กลัวทำร้ายมันอ่ะ
มันมีทุกต้นนะพี่
ไม่
มีทุกตัวเลยครับ
โจ
อุ้ยดูหัวนี้ก่อนดูหัวนี้ก่อน
ไปจะได้ไหมนะ ต้นละต้นละ อ่ะเอ้ยนี่
มีทั้งปลวกด้วยนะโอ้
อ้าว
ว้าวอันนี้สมบูรณ์ที่สุด
อ้าวแล้วฮะ
โอเคโอเค อ่ะ
อ่ะลองอีกที
เดี๋ยวเราจะลองงัดอีกทีหนึ่งนะคะ
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
อ่ะ คนเดียวเลยเหรอ เบาๆเบาๆคนเดียว
ระวังกระเด็นโดนตานะเอออุ้
เออเอามา
โอ้ยเฮ
ย
ค่อยค่อยค่อย้ค่อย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 
ย เออ
อู้ไม่ใช่หน่อยนะ
โอ้ยช่างสำราญ
ดึงดึงโอ้โห
โอ้
ตอนล่างมีเยอะ
โอ้แต่เล็กได้พัน
น้องมีอยู่เว้ย
โอ้ยไม่ขึ้นน่ะ
โอ้โหเต็มข้างล่างเลยอ่ะ
นี่นี่นี่ยังไม่ขึ้นหมด
ขาวจนโพลนเลย
วิกรหนึ่งได้เยอะขนาดนี้ถือว่า
แต่มันมันอยู่ข้างข้างตรงอะแนวตรงอะเยอะ
เนี่ยต้องขุดอีกเนี่ย
นั่นน้องผมพูดออกเลย
โอ้โห
เพราะตรงมันมันไม่ขึ้นไง
อืม คือต้นเดียวก็กินทั้งหมู่บ้านแล้วล่ะ
โอ้ เดี๋ยวดูตรงโคนก่อนนะคะ อืม
แต่แถวแถวเมืองการดินมันจะไม่ค่อยหมับหรอกมันตุ้ยเป็นดินเป็นต้นทราย
เอออันนี้ดินเราเหนียวเนาะ
อันนี้ดินเหนียว
คือสรุปแล้วไม่เหมาะที่จะปลูกมันกินว่างั้นเถอะ
<laughs> มันเหมาะปลูกอะไรบ้างเนี่ย
ไอ้ปลูกนะ ไอ้ไอ้ปลูกนะง่ายแต่อีตอนเอาเนี่ยยาก
เออคุณกำภูคนเดียวไม่รอดหรอกถ้าไม่มีพี่ๆเขามาช่วยเนี่ย
โอ้ยแต่ ปลูกเพราะความชอบ
นะ
ชอบมันเพราะว่าสมัยเป็นเด็กก็ทอดมาก็เห็นต้นมันสำปะหลังอ่ะพ่อเขาปลูกมันไงแต่ว่ามันสำปะหลังที่เขาปลูกขายนะมันไม่ได้ราคาหรอก
โลละบาทห้าสิบ
โอ้สมัยก่อนยิ่งปลูกยิ่งจน
ยังอ่อนเฮ้ยแต่ก็มีบางส่วนที่แข็งนะจิกบอกเขาได้อยู่ได้อยู่
ปลูกเสร็จแล้วคุณรัชนีคุณก็ทำมันเชื่อมไปขายอันเนี้ยได้ขายแน่นอน
เอ่อคิดว่า
แล้วคุณได้ขายได้ขายแพงด้วย
คิดว่าจะมีคนกินเราไหม ดูนะคะหัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
หมดแล้วก็พอแล้วว่านี่ขนาด
ต้นเดียว
พ่อแหวง มาเบิ่งมันต้นเดียวได้ลง พัดบักใหญ่ว่ะ
พ่อต้องออกรถสิบล้อแล้ว
เห็นตะเล็กไหมเนี่ย
เห็นตาเล็กไหมมาตามหาลูกเคย เรื่องราวเป็นยังไงพ่อ
ตะเล็ก เอาไปเอารถออกจากทางเขาสิ
อ๋อ รถจอดรถขวางเหรอ
เออจอดรถขวางเอาถอยถอยออกมาก่อน
อ๋อ
โอ้โหไม่น่าเชื่อนะพ่อต้นเดียวมันได้เยอะขนาดนี้พ่อสมัยพ่อเคยปลูกมันไม่ใช่เหรอ
เคยปลูกมันแต่
เคยดกอย่างนี้ไหม
มันไม่ใช่แบบนี้
แล้วเคยหัวใหญ่อย่างนี้ไหมมันที่พ่อปลูกอะถามจริง
หัวแบบนี้แหละใหญ่ๆกว่านี้ก็มีแต่มัน
เหรอ
หัวมันไม่ดำแบบนี้หรอก
ของพ่อมันเป็นมันสำปะหลังไง
เออนั่นแหละ
มันขาวๆที่ไม่มีราคา
อืม
นั่น มีการรับพ่อด้วย
เอออันนี้เป็นมันโลละสิบห้าบาทนะพ่อ
นั่น นั่น
ของพ่อปลูกถึงบาทไหมโลหนึ่ง
ไม่ถึง
ถึงมั้ง
ไม่ถึง
เหรอ
เออมันคนละอย่างจริง
มันคนละอย่าง มันสำปะหลังนี้มันตันแล้วตอนนั้น
เออ
ได้ละหกร้อย
อันนี้ก็น่าจะมีสิบโลนะเนี่ยนะ
โอ้แค่นี้ก็กี่ตังค์แล้วเนี่ยโลละสิบ
เออ
โลละอ่าถ้าโล
สิบโลก็สิบห้าบาทก็ร้อยห้าสิบ
สิบโลโล เออร้อยห้าสิบรวยตาย
แค่ต้นเดียว
รวยตาย
เออต้นเดียวอ่ะ
ไม่ได้เป็นอย่างอื่นตายนะเออ
เออรวยตาย
ใจดี
โอ้
สุดยอดเลย
เออ ผักอีตูสิ
จ้าโรยหน่อยเดียว
แม่แม่โรยไว้เหรอ
จ้า
ใบแมงลักแม่
นั่นนั่น
ใบแมงลัก
เอ้ย
แหละใช่
แม่โรยเหรอ
เดี๋ยว
ตูก็นั่งหลักกันเดียวกัน
เออใช่นี่ว่ะ อุ้ยหอมตอนแรก
เด็ดต้องนี่เด็ดต้องนี่มา
แม่เป็นคนเอามาโรยเหรอ
ตอนแรก
จ้า
แม่เดินไปเดินมาได้ขนาดนี้เลยเหรอคะ
นี่ใกล้ๆนี่มองมันมีต้นหนึ่งอยู่
อ๋อ มันแก่
จ้า
แล้วก็เอามาโรยทิ้ง
เด็ดเด็ดได้มามันก็ยำยำเลย
นี
ไอ้ผมมันนึกว่าอะไรรู้ไหมนึกว่าต้นหงอนไก่เพราะตรงเนี้ย
่
โอ้ยหอนไก่ลกทิ้งได้เลยน่ะ
นี่ไง
ลกทิ้ง
หงอนไก่เยอะมากดูดิ
เออ
เป็น
อืม
แต่ว่าไอเนี้ยโอ้โหผักแมงลักที่เราชอบกินกัน
ดินดินดินมันบำรุงเยอะเนาะ
หอมมากเลย
จ้า
โอ้แม่นี่มือเย็นนะโรยอะไรก็นั่น
เออ แล้วนี่อีกแม่
แต่มันเดินไม่ได้ไกล
กินอะไรทำอะไรกินเนี่ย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 
แม่อยากกินอะไรระหว่างเผากับเชื่อม
เชื่อมได้ดี
เมนูมันเชื่อม
อืม
เออเชื่อมมันดีกว่า
อืม
เพราะว่ามันเชื่อมมันหมายถึงเรา
อืม
เราเป็นคนเชื่อมแล้วมันดูคำหยาบคาย เอาเป็นมันเอ้ยเชื่อมมันนะคือผมเนี่ยเชื่อมมันโอเคปะ
จ้ะ เข้าใจแล้วค่ะน้ำล้นแล้วค่ะ
อ่าโอเค วันนี้มันท่วมให้ท่วม
อ๋อ
ให้ท่วมมันเนี่ย
อ่า ไม่ใช่ท่วมเรานะ
ให้ท่วมมันท่วมมันท่วมเราเดี๋ยวเราเสร็จบักกองดองนะครับอ่า
ใช่ <laughs> ดูดีๆนะ ระวังเป็นชูรส
อุ้ยตาย
เกลือหน่อยเนี่ยเกลือเดี๋ยวชิมให้
เกลือแน่นะคุณรัชนี
เกลือค่ะเค็มมาก
เกลือนะ อ่า ปั๊บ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 
โอเคช้อนเดียวพอเนาะ
ผมว่าน่าจะช้อนเดียวก็พออีกนิดเดียวอีกนิดเดียวมันเยอะมันเยอะมันเยอะ
อ่า ไม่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 เดี๋ยว
นิดเดียวนิดเดียว
เราก็จะเถียงกันตลอด
ก็จะห้ามทำไมคนทำเขาก็รู้คำนวณเนาะ
เคยไหมล่ะทำอ่ะ
โอ้
เคยทำไหม
เออ
ไม่เคย
ไอของพวกนี้มันแค่มองมันมองที่ขนาดของหม้อเราก็ดูออกว่าเกลือต้องเท่าไหร่หม้อเล็กใช้เกลือเล็กหม้อใหญ่ใช้เกลือใหญ่
อือฮึ ประมาณยี่สิบนาทีนะคะก็จะเห็นว่าเนื้อเขาเริ่มใสๆเอาว้าวโอเค
ผมว่าได้แล้วนะเห็นไหม อ่าได้แล้ว
เอ้ ยจะได้กินแล้ว
ยังยัง
อ้าว
ต้องใส่น้ำตาลก่อนเราจะใส่น้ำตาลโตนดนะครับเพราะว่า
โอ้ยก็เป็นเมืองน้ำตา
ที่นี่เมืองเพชรบุรี
ล เพชรอะไรคะเพชร
เพชรบุรี ให้เขาละลายกัน
มันต้องเคี่ยวน้ำตาลเทลงไปหรือเปล่า
อ๋อไม่ต้องเคี่ยวหรอกครับ
มันจะละลายไหมคะ
ใส่เข้าไปในหม้อเลย
จริงเหรอคะ
ละลายสิครับคุณรัชนีครับ
ทำถูกไหมคะ
ความร้อนทำทำละทำละลายได้ทุกอย่างแหละครับ
ความร้อนทำลายทุกอย่างอ่ะอ่ะรอกินอย่างเดียวแล้วกันไม่พูดไม่หือไม่อือ
ที่เราใส่ทีหลังเนี่ยเพราะว่าเออเขาจะได้เขาเออเขาจะได้สุกง่าย
อุ้ยกล้องเป็นฝ่าเลย
ก็เอามาจี้สกายจนกระทั่งมันจะไหม้กล้อง
<laughs>
โอ้ยมันจะมาไก่เห็ดหยังขนาดนั้น
ก็กลัวจะไม่เห็นเนื้อมันเนาะ เออจะได้เห็นมันหน้านาทีของเขาซัดๆนะพี่สำลินรอกินนะ
โอ้ย
มันนะ
มันเนี่ยมาดูมาดูมาดู
จะมันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะพี่ลินนะ
ไม่รู้มันหรือมันหรือเละนะ
เอ้าพี่โจไม่ต้มก่อนดิ
อืม
ต้มแล้ว
ต้มแล้ว
ต้มแล้วใช่ไหม
นี่สุกแล้ว
เขาเอาน้ำนิดเดียวนะ
เห็นไหมเห็นไหม
ไม่เอาน้ำละลายนิดนิดนิดเดียวนะ
ใช่เห็นไหมเขาไม่ยอมรินน้ำออก
เอาแล้วมันจะเคลือบทั่วได้ไง
อันนี้อันนี้เขาไม่ได้เชื่อมอันนี้เขาเรียกแกงบวช
อ่ะ เขาน้ำข้นๆเห็นไหม
นะ น้ำข้นๆแล้วมันจะทั่วได้ไงล่ะ
มันก็ทั่ว
ไม่ไม่แค่
จ๊ะ
สิ
ถ้าถ้าอันนี้สุกแล้วนะแค่ให้น้ำอันนี้มัน ข้นให้น้ำนี้งวดก็พอเลยครับ
ใช
เพราะว่าน้ำมันสุกแล้วไงเพื่อเพื่อให้น้ำตาลมันเข้าไปในเนื้อก็พอ
่ เออ
มันจะเข้าได้ยังไง
นี่ต้องถามคนเมืองกาญจน์เอาจริงๆ
มันจะเข้าได้ยังไงถ้าน้ำแห้งอ่ะ
ไอ้ถ้าถ้าท้ายอย่างนี้ อันนี้แสดงว่าแกงบวชเขาน้ำเยอะเนี่ย
แกงบวชน้ำเยอะเอาเอาไง
ชิบหายแล้วก็ทำไปแล้ว
เอาไง <laughs> อะไรหายนะ
ชิบหายแล้วทำไปแล้วสักพักหนึ่งเนี่ยอร่อยแล้วก็โอ้โห ขอสูตรกันใหญ่ผมสงวนนะ ไม่ใช่ว่าจะให้ใครง่ายๆนะ
เจงเล้งน้ำท่าเจงเล้ง
เอาให้มันงวดก่อน
เจงเล้งงวดมันก็เละสิคะพี่พี่เคยทำมาแล้ว
ยัง
มันต้องไม่ให้มันงวดถ้างวดถ้านั่นไปมันก็จะทำให้มันเละ
อ่ะ
เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะมาเปิดดูนะคะว่ามันห้านาทีเชื่อมของเราหน้าตา ว้าวเหลืองแล้ว เพราะว่าน้ำตาลที่ใช้เป็นน้ำตาลโตนดนะคะหน้าตาดีอย่างนี้ก็เหลือแต่รสชาติแล้วแหละว่าจะออกมาอร่อยไหม ว้า
เป็นไง ครับ
หน้าตาดี
ยังควันขึ้นอยู่เลยนะควันขึ้นอยู่เลย
เออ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  แต่จะอร่อยหรือเปล่าเออ
เออ อร่อยหรือเปล่ามาดิ เอา
มาชิมชิมชิม
เอาให้คุณก่อนเลยเอา
โอ้ชิ้นใหญ่ไป
นี่แหละ
ไม่เอาเดี๋ยวเอาชิ้นเล็ก
อืม
เฮ้ยร้อนไหม
ว้าว
ระวังนะลวกลิ้นอุ้ยควัน โอ้ย ควันคุณควันคุณ <laughs> เดี๋ยวรอเย็นก่อนดีกว่าเลยถึงจะกิน
รอเย็นเหรอ
หมายถึงว่าให้มัน <laughs> ให้มันเย็นเย็นก่อน
เอาสองทุ่มหรือไหม อร่อยมาก เฮ้ยทำไมมันห้านาทีเราอร่อยอย่างเงี้ย
จริงเหรอ อย่าโม้นะ
อร่อยจริงๆคุณรัชนีแล้วรส
คุณอย่าโม้นะ
มันไม่ได้หวานจนเกินไป หวานกำลังพอเหมาะเขาเรียกว่ากลมกล่อม
เอาเกลือตัดนิดนิด
อ่าแต่ผมว่า เนื้อมันของเรามันอร่อย
เหรอ
เอ่ออาจจะติดแก่สักนิดนึงแต่ว่าทานได้
หมายถึงคนทำ
เอ่อหมายถึงคนกินเนี่ย มันจะมีเส้นนิดหน่อยแต่ว่าอร่อยนะฮะ
ดูนะคะ
มีเส้นนิดหน่อยเพราะว่ามันผมน่าจะ
แต่กินได้
ประมาณเก้าเดือนสิบเดือนแหละผมว่านะ
เขาเท่ากับคนเลยนะท้องแก่เลยนะ
อืม
คือมีเส้นนะแต่ว่ากินได้ใช่ไหมไม่ไม่ติดฟันใช่ไหมคะ
ได้ อืม อร่อย
นี่ถ้าทำตั้งแต่เดือนที่แล้วก็จะไม่มีเส้นนะ
อร่อยมากครับ อุ้ยดีจังเลยอ่ะ ที่เราปลูกเนี่ยเต็มเต็มสวนเลยนะ
กินทุกวันเลยทุกทุกสัปดาห์ได้ไหม
อืม ได้เลยอุ้ยเดี๋ยวอืมอร่อยจริง
อะไรอะไร
อืมอ่า อืม
อุ้ยละลายในปากเลยไม่แก่หรอก
อืม ใช่
อืมเนี่ยละลายในปากเลย
ได้เลย ของที่เรา
อะยัง
ของที่เราปลูกได้ในสวนชื่นใจนะ
อร่อย
เราได้กินของของเรา
อืมอืม
เนี่ยครับ
อืมอร่อยอร่อยอร่อยโอเคโอเคโอเค
อืม อืม
ผ่าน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 
พื้นดินแห่งนี้แม่ธรณีคุ้มครองป้องกัน อวยพรให้ลูกให้หลานเหนียวแน่นผูกพันดังปั้นข้าวเหนียว นับตั้งแต่วันนี้ไป ขอมอบหัวใจไว้ที่บ้านนาเรา ดูแลพ่อแม่แก่เฒ่าทดแทนคำข้าวที่เลี้ยงเรามา ตั้งใจแน่นหนักคือตอบแทนคุณบิดรมารดา ชีวิตน้อยๆของข้าไม่ปรารถนา ไปมากกว่านี้